สวัสดีค่ะ วันนี้ มาสองคนเด้อพี่น้องเลย วันนี้หนุ่มกุดขอน มากับหนุ่มกุดขอนสิพา ไป ลงหนอง เนาะ พระเจ้าว่าปลาขึ้นว่าซั่น ต้องซี่ หยังก็ซี่วังแค้นติสแลกซี่วังแค้นอำเภอชนบทแม่พี่น้อง หมู่เพิ่นโทรมาว่าปลาหลาย ก็เลยสิพากันไปเบิ่งเนาะ วันนี้มาสองคน จ้า เดี๋ยวไปพอกันอยู่ซี่เด้อ จ้าไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งแม่น้ำซี่พร้อมโอ้มาแม่นเออซี่ น้ำซี่เนี่ยล่ะมันสีเขามาอยู่ในบ้านซี่วังแค้น บ้านเขาเจ้า
ที่วังเกียนนี่
ซี่หยังเกาะ ซี่หยังเกาะ ซี่ตาคอย เออซี่ตาคอยยังหนึ่งบ่ผิด บ้านซี่ตาคอยจ้าอำเภอชนบทเนาะ นั่นล่ะไปเบิ่งกันบ้านเขาเจ้ามีแม่น้ำล้อมรอบด้วยจ้าน้ำสิท่วมบ้านเขาเจ้าบ่ไปเบิ่งบ้านเขาเจ้าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งไปหาปลานำเด้อ จ้า
นักคนละอย่างคนละทาง บ้านเพิ่นคือกันบ้านอยู่ติดน้ำติดซี่อยู่ก็ตามเพิ่นบ่ นั่นตอน
กำลังสีฮอดจ้า ฮอดแล้วล่ะ แต่บ่ต้องหาหม้องจอดเท่านั้นเลย
ไป
ฮอดจ้า ฮอดแล้วล่ะ แต่บ่ต้องหาหม้องจอดเท่านั้นเลย
ไปทางไหน
โอ๊ยโอ๊ย ทางแม่พี่น้องเบิ่งทาง เจ้าว่า ลำบากคักสิไหล เป็นหลุมเป็นบ่อเครื่องศอกก็มี เออฮอดซะ แล้ว รถเขาเจ้าจอดซาปลาบอยู่พี่น้องเอ้ย จึ๊บ ของขายก็สิหลายเนาะ
เออ ขึ้นมาพี่ละ
ว้าน้ำมันเออพุ่นล่ะ โอ้ยบ่ได้โอ้ยมันสับสิตก
ไม่เต็ม ใจเต็มแล้ว
อึบอึบ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เอ้า มันบ่มีสิทธิ์หล่นอยู่เด้อเนาะเขากันคู่ไปแล้วมันสิไปทางพุ่น ถึงแล้วจ้า คนมาเบิ่งน้ำซะแล้ว ป้าท่านจอดเสร็จแล้วคนจอดพี่ติ ประตูจอดล็อกบ่ได้ทั้งนั้น โอ้รถไหลพี่น้องนี่ เขาเจ้ามาตั้งเขาเจ้ามานอนคืนอยู่พี่2 คืน 3 คืนก็มีพะนะรอน้ำมาลงมา ได้มื้อนึงแล้วลงมาเมื่อวานติ หาหม้องจอด โอเค
เบิ่งกับ
จอดมันก่อนเนาะ อ้าว มาถึงแล้วค่ะ บ่โดนดอก <laughs> มาถึงแล้วจ้า นี่ค่ะ นู้พี่น้อง เขาเจ้ามาหลายหลายค่ะ นี่วิถีชีวิตของ ชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะพ่อหูว่าน้ำมากประมาณนี้เลยค่ะ นี่ มีแต่ผู้ใดหลายๆ น้ำลกสแลกแล้วค่ะนี่น้ำ จ้า สะดุ้งนี่ว่าเป็นรอยเด้อพี่น้องเด้อหัวยกสะดุ้งเห็นบ่ เขาจะยกสะดุ้งได้ดีดี นี่ หัวหนุ่มกุดขอนอยู่ทางไหน แล้วอย่างนี้นึงมาไล่แทนค่ะมา ถ่ายคลิปแทนเนาะ เขาจะมาไล่หลายจ้ะพวกนี้ ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะรถ ผู้สิกลับก็มี ผู้กำลังมากก็มีพี่น้องมาสะดุ้งสิได้ดีจ้ะเนาะ น้ำมาหลายคัก เด้อค่ะได้เห็นหน้าเห็นตาไปอยู่หรอกเนาะ จ้านี่ค่ะ
มาเด้อมาปลาเด้อตัว
นี่ค่ะ บ่อยได้พ่อ
มาเด้อมาปลาเด้อ
จ้าตรงนี้
หลายพวกปลาพุ่นอ่ะ
เออ โอ้ยค่ะเดี๋ยวพวกคนใดดูพี่น้อง
ปลาหลายหลายเด้อเลยเปรียบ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 เลยมาเอา มาเบิ่งกันซอยกันพี่น้องเอ้ย
ยานหมื่น พระเจ้าใดดูพี่น้อง เพิ่นเอิ้นได้ยังค่ะเนี่ยเพิ่นเอิ้นซี่ยังค่ะเนี่ย
ที่ตาคอยครับ
ซี่เออซี่ตาคอย
ที่บันตาคอย
อันนี้พ่อบอกด้วยพ่อเอานั่งค่ะแม่
ที่บันตาคอยเด้อมาเอาเด้อปลาหลายหลาย
จ้า จ้า
เอาใส่กัน
มาค่ะนี่
พวกเราเขาจะเอาขึ้นดูพวกเราบ่ดูพวกเรา
แม่นอีพ่อเราบอกว่าซี่ตาคอยเขาเพิ่นเอิ้นสแลกติ
เขาโรงงานสแลกครับเขาโรง้งานสแลก
โอ จ้า จ้าโอเคเนาะ
พวกแมกไม่ละเขามาเลยมาตรงไม่เรื่อย
จ้า
เป็นคลองน้ำคนแจกเป็นพื้นที่ดอกมาปลาใส่กันเด้อ
จ้า
เทียบเลยปลา
นี่น้ำแม่เนาะ ว่าหันปลาอีสบเข้าไปตัวบ่ใหญ่หนึ่ง เพิ่นเอาบ่ทัน เพิ่นเอาต้องตักเอาซื่อก็ได้ไหมจ้ะ
ไอ้วะ
ได้
ได้บ่
ตัวดังไม่ให้พอข่อยอยู่ต้องหุ่นต้องมึง
เออ
ไปเลยครับไปรถเราอยู่ดังกันน่ะ
เบิ่งเขาเจ้า เบิ่งเขาเจ้าตัก
พออยู่ได้แหวพออยู่ได้แหวมัน
ครับ เอาเนาะ
ตัก
ตามมันก็ไปรถไปแล้ว
ก็ซื้อก็ได้ไหมพี่น้องระวังค่ะ
ฮะ
เพิ่นตักซื้อก็ได้ไหมต้องเอาน้ำมันน้ำมันออกมานี่
ปลาหนองเล่นขึ้น แตกหนองขึ้นมาแล้วปลา
จ้าจ้า
มาเอาเขาคนไปหลายรถแล้ว
อันหมู่มันโทรมาโทรไปหา ก็เลยพากันเฝ้ามา มันก็เจ้ายกนั่น
เอาของน้ำมากินพร้อมเด้อ
ตักน้ำน่ะ จ้า บอกเพิ่นแน่ ไปบ่นะจ้า นี่ วิถีชีวิตชาวบ้านถ้ามีน้ำมากเกิดไปสิละจ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจ้า รอดดักเอาอยู่ปากคอเลย ปากตาน้ำก็ตาน้ำนี่เนาะ เปิดน้ำมานี่ สะอ่อนพวกนี้ เพิ่นตักให้มันก็ได้เด้ล่ะเพราะมันปลาเต้นดู
ปลามันแรง
เออ
ต้องน้ำ
พอน้ำใหม่ ปีกายก็มาที่ปีกายแต่ว่าก็บ่ได้ ไหลจากนี้ไปก็สิไปลง หนองกองแก้วติ บ่ตาอีพ่อนางจับเลยเด้อ
อยู่คนละอยู่ใช่อยู่พุ่ม
วิธีง่ายๆ เอาขี้ออกพร้อมมาเก็บออกพร้อมสองเครื่องเลย รวดเร็วรวดเร็วทันใจ นี่ปลาเต็มถังนี่เด้นี่ มึงเราเห็ดเนี่ยง่ายง่าย นี่ส่วนที่เราเห็ดได้ ปลา
อันนี้ก็เขาจะว่าปลามาจากโคราชถามเรา
ขี้ออกพร้อมเกล็ดออกพร้อม ง่ายคัก ค่ะ ปลาค่ะปลา นี่ปลาหน่อยไปยังได้จ้าเด้อนี่ นิดนึงเอามาอัดใส่น้ำแข็งไว้ให้หนุ่มกุดขอนก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิสั่งตายกันนะจ้ะก็เลยสิมาใส่น้ำแข็งไว้ นอกเลยค่ะ เลย จ้า อัดไว้ประมาณนี้นะคะ จ้า